ขยับไปดูอีกประเด็นใหญ่เรื่องของกากแคดเมียมครับเมื่อวานนี้ตามที่เราได้นำเสนอไปนะครับกรณีของชาวจีนเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งก็คือบริษัทชินหง บอกว่ารับฝากกากแคดเมียมจากบริษัท เจ แอนด์ บี จำนวนกว่า หนึ่งพัน ตันแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเจ้าตัวได้ออกมารับสารภาพแล้วนะครับว่ามีการซื้อมาในราคากว่า สี่สิบเอ็ด ล้านบาท ล่าสุดนายจางเซินเหม่าที่แสดงตัวว่าเป็นเจ้าของบริษัทซินหงเฉิงอินเตอร์เทค สองพันแปด จังหวัดสมุทรสาคร รับสารภาพว่าได้ค่านายหน้าในการจัดหากากแคดเมียมโดยติดต่อขอซื้อกากแคดเมียมจากบริษัท เจ แอนด์ บี ราคาตันละ แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมแล้ว ห้าพัน ตันก็เป็นเงินทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ดล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเพื่อนำมาเก็บไว้รอส่งต่อให้กับคนจีนอีกคนที่ชื่อว่านายหลิว แคดเมียมจำนวน ห้าพัน ตันที่สั่งซื้อมานั้นได้ส่งต่อไปที่จังหวัดชลบุรีประมาณ สี่พัน ตันทำให้ยังคงเหลืออยู่ที่บริษัทชินหงที่เจ้าหน้าที่ไปพบล่าสุด หนึ่งพันสามสิบสี่ ตัน ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตามหาตัวนายหน้าที่ติดต่อให้นายจางเซินเหม่าไปซื้อจากบริษัท เจ แอนด์ บี เพื่อหากลุ่มนายทุนรายอื่นที่อาจไปซื้อกากแคดเมียมจากบริษัท เจ แอนด์ บี อีกเพราะว่าต้องตามหาแคดเมียมที่ยังไม่พบอีกประมาณ ห้าพัน ตัน ส่วนประวัติของนายจางเซินเหม่าครับล่าสุดเนี่ยก็ถูกตรวจสอบนะครับก็พบข้อมูลว่าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยในราชอาณาจักรไทยเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถูกจับกุมหลังถูกตรวจพบว่ามีการเก็บกากตะกอนตะกั่วไว้ หนึ่งร้อยสิบสอง ถุงในข้อหาครอบครองวัตถุอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วท้ายที่สุดนะครับศาลพิพากษาจำคุก หก เดือนปรับ หกหมื่น บาทส่วนโทษจำคุกนั้นให้รอลงอาญาไว้ สอง ปีนอกจากนั้นแล้วครับเขายังอยู่ในประเทศเกินกำหนดหรือที่เรียกกันว่า overstay มานานกว่า ห้า ปีแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพ ของคนงานแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงในจังหวัดสมุทรสาครครับวันนี้ทางทีมสอบสวนโรคจะลงพื้นที่เก็บปัสสาวะของพนักงานบริษัทและก็ชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบโรงงานนะครับเพื่อเฝ้าระวังแล้วก็ค้นหาผู้ได้รับผลกระทบต่อสุขภาพเพิ่มเติมซึ่งคาดว่าจะทราบผลใน สองถึงสาม วันนี้และจะเก็บตัวอย่างน้ำอุปโภคบริโภคและอาหารของประชาชนในชุมชนใกล้เคียงส่งห้องปฏิบัติการของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อทำการตรวจวิเคราะห์การปนเปื้อนของสารแคดเมียม ส่วนพนักงานของบริษัท เจ แอนด์ บี Metal จำกัดจังหวัดสมุทรสาครซึ่งพบแคดเมียมกว่า สองพัน ตันเมื่อวานนี้ก็ทยอยเข้าตรวจร่างกายนะครับเพื่อหาสารแคดเมียมอีก สิบสาม คนแล้วก็ยังมีนักศึกษาฝึกงานอีกหนึ่งคนซึ่งล็อตนี้เนี่ยกำลังรอผลการตรวจอยู่แต่ว่าล็อตก่อนหน้านี้ที่มีการตรวจไปแล้ว สิบเอ็ด คนนะครับ สิบเอ็ด คนเนี่ยพบว่ามี แปด คน มีแคดเมียมเกินมาตรฐานในร่างกาย ซึ่งทางการแพทย์เนี่ยนะครับคุณหมอบอกว่าปกติแล้วแนวทางในการรักษาถ้าหากว่าพบแคดเมียมมากก็จะให้ยาขับสารพิษออกจากร่างกายส่วนคนที่พบในปริมาณที่ไม่มากร่างกายนั้นสามารถที่จะขับออกเองได้ครับ
อาจจะต้องขอความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญที่เขามีประสบการณ์ในเรื่องของการ ดูแล นะฮะสำหรับประชาชนที่มีได้รับสารพิษดังกล่าวเข้าสู่ร่างกายเนี่ยอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมีการหารือกับผู้เชี่ยวชาญในระดับ จังหวัดแล้วก็ในระดับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ที่อยู่ส่วนกลางอีกทีนึงครับ
ส่วนข้อสงสัยว่าเรื่องบึกเรื่องหลังของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมถึงมีการขนส่งกากแคดเมียมกันได้ล่าสุดทางนายคริสปานเนียมสสจังหวัดตากเขตหนึ่งของพรรคก้าวไกลออกมาเปิดเผยครับบอกว่าการขนกากอุตสาหกรรมแบบนี้ต้องมีการจ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่กันเป็นรอบๆครับครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นหลักหมื่นบาทแล้วก็เชื่อว่ามีการทุจริตของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างแน่นอนขณะที่ล่าสุดครับนางสาวพิมพัทราวิชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเปิดเผยว่าล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานว่าพบกากแคดเมียมที่โกดังในพื้นที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสาครเพิ่มอีกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ตัน ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการรอหมายค้นจากศาลเพื่อนำเข้าไปตรวจสอบภายในโกดังต้องสงสัยแห่งนี้ครับ